สวัสดีครับผมชื่อ Srikrungอรุณสวัสดีนะครับประกันภัยรถยนต์เนี่ยจริงๆมีอยู่สามประเภทเท่านั้นเองนะ แต่เมื่อหลายปีก่อนรัฐบาลคอพอมีอีกประเภทหนึ่งแล้วเรียกประเภทสี่ หลังจากนั้นอีกสักพักหนึ่งก็มีประเภทห้าหรือเรียกว่าสองบวกและสามบวกนะมันต้องเข้าองค์ประกอบห้าอย่างเราถึงเลือกประเภทหนึ่งนะประเภทหนึ่งคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอก ทรัพย์สินบุคคลนอก รถหายไฟไหม้ และตัวรถประเภทสองคล้ายๆกับประเภทหนึ่งเลย ตัดคำว่าตัวรถออก ก็ยังมีการคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลภายนอก ทรัพย์สินบุคคลภายนอก รถหายและไฟไหม้ แต่ไม่คุ้มครองตัวรถนั่นหมายความว่าถ้าคุณซื้อประเภทสองเบี้ยถูกลงไปหน่อยหนึ่งแต่รถคุณถูกชนหรือไปชนกับชาวบ้านบริษัทไม่ได้ซ่อมให้คุณนะครับคุณซ่อมเอง ประเภทสามนะ ซึ่งก็จะเบี้ยถูกกว่านั้นอีกหน่อยหนึ่งรถเก๋งคันหนึ่งอาจจะไม่ถึง สองพัน หรือ สองพัน ต้นๆก็จะคุ้มครองเฉพาะชีวิตร่างกายบุคคลภายนอกและทรัพย์สินบุคคลภายนอก ไม่ว่าจะเป็นรถหายไฟไหม้ ตัวรถ คุณต้องรับผิดชอบเองรถหายบริษัทก็ไม่จ่าย นะ รถไฟไหม้บริษัทก็ไม่ทำไม่ซ่อมให้เสียหายสักสองหมื่นแต่งตั้งทนายไปฟ้องเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเสียหายสองหมื่นเนี่ยเขาไม่มีไม่มีประกันภัยนะคุณต้องซ่อมรถเสร็จก่อนแล้วถึงประมูลค่าเสียหายทั้งหมด แล้วก็จ้างทนายฟ้องนั่นแสดงว่าคุณประหยัดเบี้ยไปสองหมื่นแต่คุณถูกเขาชนความเสียหายสองหมื่นเกิดขึ้นแล้วแล้วการที่คุณจ้างทนาย ไม่ได้จ้างฟรีนะคุณต้องจ้างทนายค่าทนายคิดว่าประมาณสองหมื่นก็สี่หมื่นไปละ ถามว่าถ้าคุณฟ้องอ่ะชนะคุณอาจจะได้แต่กระดาษมาใบหนึ่งเพราะคู่กรณีไม่ไม่ไม่มีตังค์จ่ายคุณ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมคนที่มีสตางค์อยากจะให้เสื้อเพศหนึ่ง อย่างน้อยๆเวลาคุณถูกเขาชน นะคู่กรณีจะมีประกันหรือไม่มีประกันภัยเนี่ยบริษัทประกันภัยดูแลรถคุณซ่อมให้คุณเสร็จแล้วบริษัทเขาไปเรียกร้องกับคู่กรณีส่วนจะได้ไม่ได้เรื่องของบริษัทเพราะฉะนั้นการที่คุณจ่ายเบี้ยคันหนึ่งสักไม่น่าเกิน สองหมื่น นะถ้าไปเป็นประเภทหนึ่งทั่วไปนะเท่ากับคุณจ้างบริษัทประกันภัยเนี่ยนะ มีทนายไว้ดูแลคุณ บริษัทประกันภัยมีรถเป็นหมื่นหมื่นคันเขามีทนายอยู่แค่คนสองคน ถ้าคุณมีรถหนึ่งคันคุณจะจ้างทนายหนึ่งคนไหวไหมล่ะนี่คือข้อดีนะนะของการซื้อประกันภัยบ้านเราก็มีข้อเสียอีกประชาชนที่ซื้อประกันภัยนะ เขาคำนึงแต่ว่ารถฉันต้องซ่อมดีๆต้องซ่อมศูนย์ ท่านรู้ไหมว่าคนที่ขับรถคนหนึ่งเนี่ยนะที่เป็นผู้ขับขี่ เขาจะพูดอยู่ประจำเลยขาหนึ่งอยู่ข้างนอก แต่ขาหนึ่งอยู่ในตารางอ่ะ แล้วประชาชนก็ไม่เคยเลือกเป็นด้วยผมอยู่ในอาชีพนี้สามสองปี ผมยังไม่เคยเจอลูกค้าคนไหนที่สามารถต่อกรกับผมว่าเนี่ยต้องซื้อตัวนี้ตัวนี้ออกมาลูกค้ามองข้ามหมดเลยในการขับรถชนคน บาดเจ็บสาหัสหรือตายเนี่ยนะ ถ้าในกรมธรรม์คุ้มครองไม่ถึง โอกาสที่คุณขึ้นศาลนะศาลตัดสินอยู่มีอยู่สองข้อ ไม่รอลงอาญาก็ติดคุกการซื้อประกันไม่ว่าซื้อประเภทหนึ่ง สอง สาม และประเภทห้า ต้องคำนึงถึงชีวิตร่างกายบุคคลภายนอกเพื่อนที่นั่งอยู่ในรถเราก็ถือว่าบุคคลภายนอกนะพี่น้องเราก็ถือว่าบุคคลนอก ยกเว้นสามีภรรยาพ่อแม่และลูกยังถือว่าเป็นบุคคลภายในครอบครัวอันนั้นไม่คุ้มครอง นอกนั้นคุ้มครองหมดเลยคนที่อยู่ในรถเราแล้วคนที่อยู่นอกรถที่เราขับไปชนเขาอะ ยกตัวอย่างเราขับรถชนในกอคนหนึ่งเกิดเสียชีวิตขึ้นมา ทายาทในกอต้องการค่าสินไหมเขาสูญเสียรายได้ไปละสักล้านหนึ่ง คุณไม่มีละหรือคุณไปซื้อประกันกับบริษัทบางบริษัทที่มีการคุ้มครองแค่สามแสนตามกฎหมายกำหนด ได้เจ็ดแสนใครรับผิดชอบอ่ะคนขับหรือเจ้าของรถต้องรับผิดชอบถ้าไม่มีอ่ะเวลาขึ้นศาลมันไม่ได้เป็นเหตุแห่งบรรเทาโทษเลย เวลาขึ้นศาลสามถาม ญาติคนตายคนเจ็บถามว่า ผู้ขับขี่ผู้ที่ละเมิดอ่ะได้จ่ายเงินคุณตามที่คุณพอใจแล้วยังถ้าตอบว่าไม่พอใจละ ศาลก็มีสิทธิ์ตัดสินว่าคุณดูแลเขาไม่ดีแต่ถ้าเกิดคุณดูแลเขาดีแหละ ศาลยังปาณีอาจจะรอลงอาญาได้ประชาชนเลือกได้อย่างอย่างเดียวว่ารถฉันต้องซ่อมดีๆนะ ไม่เคยคำนึงถึง บุคคลภายนอกว่าเกิดมีการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนี่ยนะ ทำยังไงถึงจะดูแลเขาดีที่สุด เพื่อไปที่ศาลแล้วศาลจะได้ปาณีแทนที่จะจำคุกอาจจะรอลงอาญาแหละก็ได้คุณมีสตังค์คุณก็ซื้อเพศหนึ่ง ไม่มีก็ซื้อเพศสามหรือสองบวกสามบวกก็ได้แต่ให้คำนึงถึง ชีวิตร่างกายบุคคลภายนอกเป็นหัวใจสำคัญเลยที่ในการซื้อประกันแต่ปัจจุบันนี้มองข้ามเลยให้มองอย่างเดียวนะ ชีวิตร่างกายบุคคลนอกสำคัญที่สุด รถของคุณ คุณจะซ่อมดียังไงก็ได้แต่ถ้าเกิดมีการบาดเจ็บ ท่านเป็นผู้ทำให้เขาบาดเจ็บแต่ท่านไม่สามารถบังคับเขาเขาจะต้องนอนโรงพยาบาลไหนเขามีสิทธิ์นอนโรงพยาบาลไหนก็ได้ แต่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คุณต้องรับผิดชอบนี่คือข้อดีของประกันภัยเพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันทำให้ประชาชนซื้อประกันภายในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์กับตัวคนขับ เจ้าของรถ และผู้ที่ประสบความเสียหายนะหรือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะเรามาช่วยช่วยกันศึกษานะว่าประกันภัยประเภทหนึ่งเป็นยังไงสองยังไงประเภทสามเป็นยังไง และสองบวกสามบวกคืออะไรเรามาเรียนรู้กัน ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ